อะไรครับเนี่ยนี่ผมหลงมาที่ไหนครับเนี่ยโอ้ยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรดีอะคือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเล่นกับตี้ไหนนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นการเล่นแบบไร้วิญญาณมากๆเลยนะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรมากอยากให้ชมคลิปกันให้จบครับมันก็เดือดอยู่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ ไป
บวกกันอยู่สองตี้ระวัง
โดดลงมาแล้วตัวหนึ่ง
แตก
โอ้เทียบปีดไม่ได้วะ
ดันเลยเพื่อน ดันพร้อมกันเนี่ยชุบแล้วน่ะ ฮัลโหล
แล้ว
สตันเยอะจริง เหลือตีบ้านแดง
กอดแตก
เจอปะ ไป
กล้าแต่ไม่กล้า
เจ็บ
ดาวหนึ่ง
ออกไปดิโหล เจ็บแล้วน่ะ ชุบชุบ
อืม
ถอยถอย ถอยเลย ถอยมาถอยมาถอยมาเล่นไกลว่ะ
ดาวสอง
หมด
นี่นี่นี่อยู่หน้าผมนะ
เฮ้ย
ตัวเดียวมั้งเห็น
อุ้ย
กอดแตกแล้วอะ
ไม่ตัวเดียวแล้วล่ะไม่ตัวเดียวแล้วล่ะ เฮียฮอมา
ข้างบนนี้เลย
mark หน่อย mark หน่อย
เอ
ยิงช่วยเพื่อน่ดิ
อ ลงไฟไออะไรวะ
ไอ้ดับ
เออ
ระวังนะ
เพลิงอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
สีเขียว ทำเกาะก่อนก็ได้นะเพื่อน
ก็แตกหนึ่ง
เอาแตกหนึ่ง ทำเกาะอยู่
อุ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะ อยู่ข้างบนแฟร์วะ
ช่วยได้ปะไม่ได้วะ
อยู่บนนี้บนนี้ ผมไปไหนไม่ได้วะหลังผมก็มีเมื่อกี้เนี่ย
หลังเอ้าหลังสีเขียวหรือว่าหลังตรงไหน
หลังสีฟ้าผมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปช่วยสีเขียวก่อน
ผมโดนไอ้นั่นแหละยิง
มีคนมาชิดใช่ไหม
โอ้ลูกซองไฟ
มาร์กหน่อยดับเพลิงโลด สวย เจอละเจอละเจอละ สวย
มินี่มินี่อีก
ยังยังมีอีกมีอีกมีอีกดับเพลิงยังมีดับเพลิงยังมี
มินี่อีก
ยังอยู่ข้างใน
พระเจ้าอยู่ไหน
เข้าหลังนะเข้าหลังนะผมเข้าหลังอุ้ย
เฮ้ย
ยิงหน่อย อืมไม่มี ซี โฟ นะตัวเดียวมั้ง รีบเคลียร์รีบเคลียร์ หมดปะ
ไม่หมดไม่หมดแค่ดาว
มันไม่ไหวอ่ะ
มันน่ามันน่าจะอันนี้ข้างบนไม่เจอนะหอคอยไม่มี
หมดอีก โอ้ย
ทันได้ปะ
ไม่ทันแล้วแม็กหมดไวยังวะ
ไหวปะไหวปะหลายตี้จัด
ไม่ไว้ไม่ไว้
เล่นได้นะเล่นตรงนี้ก่อน แคมแคมก่อน
แอร์ไต
เป็นอะไรโดดไม่ได้วะ
นี่แชมป์แล้วเนี่ยอย่าออกนะอย่าออกอย่าดันเลยนะ ให้ฝั่งนู้นเข้าก่อนให้ฝั่งนู้นเข้าแล้วเราค่อยเข้า ถ้าฝั่งนู้นโดนเข้าอ่ะเพื่อนอ้อมขวาอ้อมขวาอ้อมขวา อ้อมขวาขึ้นมา
มีตัวอยู่หลังนี้นะเมื่อกี้ตอนเปิด ยู วี เห็นอยู่
อ่าอ่าอ่าอ้อมขวาขึ้นมาหมดเลย อุ้ย สวย
นี่แหละตัวนี้แหละ ผมไม่มี
ได้แล้วเนี่ยแชมป์แล้วเนี่ย
ไม่มีอันนี้นะ ไม่มีโกดนะผมอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายเกมแล้วไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก
ก็ไม่มี
อย่าอย่าเล่นนะอยู่ตรงนี้แหละอย่าไปนะ ดูซ้ายไว้ดูซ้ายเราไว้แค่นั้นแหละ ขอ snipe ดิมี snipe ปะ
ดาว
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป อย่าไม่ต้องดันนะ รอวงรอดูวง
ไทม์ timing ไม่ได้หรอก
โอ้โห อ้อมขวาอ้อมขวาอ้อมอ้อมขวาไปได้เหรอ อ้อมขวาดีกว่าปะ
อยู่ในนี่อะ
เดี๋ยวผม เอ็นตามลายผมมานะตามลายสีม่วงมานะเออตามลายสีม่วงมา
อยู่ในบ้าน ไปเดี๋ยวโคบให้ ระวังนะมันมันมองจากฝั่งนี้นะ
โอเคโอเค
เนินบนเรา
นู้นหนึ่ง
โดนมาแล้ว
ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เนี่ยมันวิ่งมาแล้วเนี่ยไอ้เนินบน
ระวังบนหัวก่อนดีกว่าบาลตี้อะ
เนี่ยมันขยับมานะ
เล่นไปเล่นไปไม่ต้องชุบ ขวามานะขวามานะ ขวามานะ ผมบอกว่าขวามานะ ฝั่งนี้มานะฝั่งนี้มานะ
ขยับมาแล้ว
เอา
นี่ขวามาแล้ว
เล่นไปเลยครับเล่นไปเลย นั่งชุบ เล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อน
ยิงดาวไปตัวหนึ่งข้างบนอ่ะ
โอ๊ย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 
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โอ้โห
สองตัวฝั่งผมสองสองตัวนะ
ดาว
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันยังไม่ไปหาพี่มันยังไม่ไป
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
อย่าแหลกเป็นไรวะเนี่ย
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
ไว้
ปั๊มเกาะเหลือสองตัวเหลือสองตัวใจเย็น มันอ้อมขวามามันอ้อมขวามา
แป๊บหนึ่ง
สีเขียวปั๊มเกาะ แถวนี้แหละ ตีระนาบเลยตีระนาบเลย
นี่ขวาขวา
ขวามือขวามือ สวยเหลือตัวเดียวปาระเบิดไป
หมดหมดหมด
หมด สวย
เดี๋ยว
ได้ยิงสอง
ปาระเบิดรัวๆ
ฮัลโหลครับแม่
สองตัวสุดท้าย
อยู่บ้านครับ
<laughs> เหี้ยเหลือสี่เลยวะเราอะ
ยังครับแม่แป๊บ กำลังส่งน้ำ